ทุกคนคะ ทุกคนเคยกินเมนูแกงมะพร้าวเบ้งไหมคะ บ้านเราเรียกพร้าวเบ้ง บ้านเธอเรียกอะไรอะ เพื่อรู้เรียกไม่เหมือนกันนะคะ พอดีว่าข้างบ้านโค่นต้นพร้าวนะคะ เราก็เลยได้มะพร้าวทั้งอ่อนทั้งแก่นะคะ จังหูเม็ด เราก็เลยเอามาทำกับข้าวค่ะ มะพร้าวที่จีเอามาแกงหม้อนี้ประมาณหกลูกค่ะทุกคน พอเราขุดออกมาถึงเหลือหยิดเดียวนี่ทุกคนว่า ไก่ก็ประมาณ 1 กิโลนะคะ เราก็ป่นผักไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เริ่มจากพร้าวนี่เราหั่นถึงเราต้องแช่น้ำเกลือตั้งไว้นะคะทุกคนค่ะ ทีนี้เราก็สับไก่ล้างด้วยเกลือนะคะ ให้สะอาดค่ะ ฉันก็ล้างไปทั้งหมดประมาณสี่น้ำทุกคนค่ะ ก็คือล้างแล้วต้องเกลี้ยงอะเธอ สูตรนี้เราจะแกงแบบแกงแพะค่ะทุกคน เริ่มจากใส่หัวกะทิไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงกะทินะ เครื่องแกงแดง เครื่องแกงมัสมั่น อบเชย ป่วยกั๊ก เคย ผงๆ ที่ใส่เข้าไปก็คือเครื่องเทศนะคะทุกคนค่ะ เราได้มาตอนที่ซื้อเครื่องแกงแพะมาเหลือนะคะ วันนี้แกงไก่เราก็เลยเอาผงเครื่องเทศที่เหลือมาใส่ด้วยค่ะ ผัดเครื่องให้ข้นๆ หอมๆ ให้เข้ากับทิพันนี้เลยนะทุกคนค่ะ สังเกตดูพอแตกมันเราก็จัดการใส่หางทิเพิ่มลงไปเลยค่ะ พอน้ำทิเดือดเราจะใส่ไก่บ้านลงไปก่อนนะคะ เพราะไก่บ้านเขาค่อนข้างที่จะเหนียว เราก็จะต้มไปก่อนสักประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคนค่ะ เมื่อกี้ตอนผัดหัวทิทุกคนคะ เราลืมใส่เกลือค่ะ เราก็ใส่ตามไปนะ แล้วก็ใส่เม่งพร้าวของเราใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เม่งพร้าวนี่น่าจะได้ประมาณ 3 ขีดหวาๆ นี่ทุกคนคะ ก็เม่งพร้าวอะทุกคนเขาไม่เหนียวนะ เพราะฉะนั้นเราแกงไม่ใช่ต้องนานนี่ เอาพอเข้าเครื่องก็โอเค จากนั้นก็เติมหัวทิลงไปเลยค่ะ ลืมบอกว่าหัวทิซื้อมา 6 ขีดนะคะ ก็ใส่ทั้งเพทั้งเพเลยค่ะ ปิดจบด้วยแป้งหวานสักปลายช้อนนะคะทุกคน ทีนี้เราก็ตั้งให้เข้าเครื่องไว้ประมาณทั้งเพทั้งเพ 1 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้มไก่จนตอนนี้ใช้เวลาแกงประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ แกงไก่กับพร้าวเบ้งนะคะ พร้าวเบ้งบ่เธอเคยกินไหม นี่ผักเนาะคูณเติบนะคะ นี่ค่ะหมูเธอ แกงทิไก่บ้าน แกงให้รสชาติแบบว่าคล้ายๆ แกงแพะนะทูเนาะ ถึงใส่พร้าวเบ้งกันเลยทู สำหรับใครที่ไม่เคยกินพร้าวเบ้ง เดี๋ยวฉันชิมให้เลย นิ่ม ไม่เป็นเสี้ยนเลยเธอ อร่อย
เด็กโดดลูก
ยิ่งพร้าวนี่
ร้อน
เด็กว่านี่ไม่ค่อยได้กินเลย
บางคนก็ไม่รู้จัก
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อร่อยมาก นะ กินเปลือกนอกมั้ง